ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม ย่อมมีไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติสมาธิ วิธีปฏิบัติทางจิตเมื่อถูกติเตียนหรือถูกทำร้ายร่างกาย ผัคคุนะ ถ้ามีใครกล่าวติเตียนเธอต่อหน้า ผัคคุนะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ผัคคุนะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายใน ดังนี้ ผัคคุนะ เธอพึงสำเนียกอย่างนี้ ผัคคุนะ ถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนหิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศัสตรา ผัคคุนะ ในกรณีแม้เช่นนั้น เธอก็พึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ผัคคุนะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายใน ดังนี้ ผัคคุนะ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ แล